ชาวบ้านดั้ยเฮ หลังแขวงทางหลวงหนองบัวลำภู ลงพื้นที่บรรเทาทุกข์ในการสัญจร วันนี้ 24 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ร่วมกับนายสะอาดประจันพล ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงหนองบัวลำภู พร้อมด้วยนายเหมราชหานเชิงชัย นายกเทศมนตรีตำบลยางหล่อ อำเภอศรีบุญเรือง นายรุ่งเพชรศรีกาญจนา ผู้แทนนายไพโรจน์ศรีกาญจนา อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เขตอำเภอศรีบุญเรือง และผู้จัดการคิงวินท็อปที่ได้อนุเคราะห์เครื่องจักรกลมาปรับปรุงพื้นผิวถนนภายหลังที่เคยได้รับการร้องเรียนจากผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรือง และชาวบ้านที่สัญจรไปมาระหว่างถนนทางหลวงแผ่นดิน 2420 ศรีบุญเรือง นากลาง ระยะทางร่วม 45 กิโลเมตร เป็นหลุมเป็นบ่อ สัญจรไปมายากลำบาก เกือบตลอดเส้นทาง เมื่อปลายปีที่ผ่านมานายสะอาดประจันพล ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงหนองบัวลำภู กล่าวว่า หลังจากที่ได้รับหนังสือร้อง อยากให้มาแก้ปัญหาถนนชำรุดเสียหาย และเสนอความต้องการตั้งด่านชั่งน้ำหนักถาวร ในพื้นที่บริเวณบ้านดอนเล้า ตำบลยางหล่อ อำเภอศรีบุญเรือง ซึ่งเป็นพื้นที่โรงเรียนที่ได้ยุบเลิกและส่งคืนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้ว ในส่วนของแขวงทางหลวงหนองบัวลำภู ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในความจำเป็นและความเดือดร้อนของประชาชนที่สัญจรไปมา ก็ได้มาลงพื้นที่ประชาคมชาวบ้านในเขตตำบลยางหล่อ อันเนื่องมาจากมีรถบรรทุกหนักใช้เส้นทางนี้มากกว่าปกติ ทำให้ถนนมีการชำรุดหลายจุด และเสี่ยงการเกิดอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนน ในส่วนของการขอใช้พื้นที่บริเวณดังกล่าวขณะนี้อยู่ในระหว่างการอนุญาตของธนารักษ์พื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู หากเมื่อได้รับการอนุญาตแล้ว แขวงทางหลวงหนองบัวลำภูก็จะดำเนินการสำรวจและออกแบบเพื่อของงบประมาณจากต้นสังกัดต่อไป ขณะนี้อยู่ในระหว่างการตอบรับอนุญาตให้ใช้พื้นที่เท่านั้น โดยในวันนี้แขวงทางหลวงหนองบัวลำภูจึงได้ประสานงานไปยังนายไพโรจน์ศรีกาญจนา อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ที่ให้การอนุเคราะห์นำเครื่องจักรกลของห้างหุ้นส่วนจำกัด King Win Top มาทำการรีไซเคิลกลบบริเวณจุดที่เป็นปัญหามากกว่าในเบื้องต้นร่วม 1 กิโลเมตร ในขณะที่นายกเทศมนตรีตำบลยางหล่อและชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ริมถนนมีความพึงพอใจที่แขวงทางหลวงหนองบัวลำภูเข้ามาแก้ไขปัญหาเสียงดังของรถบรรทุกหนักที่วิ่งผ่านอันเนื่องมาจากการตกหลุมตกล่องเสียงดังจนนอนไม่หลับ ในขณะเดียวกันผู้อำนวยการแขวงทางหลวงหนองบัวลำภูยังได้เข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเช่นเดียวกันที่บริเวณถนนทางหลวงแผ่นดิน 2133 ระหว่างอำเภอศรีบุญเรือง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น บริเวณสามแยกเทศบาลจอมทอง ตำบลศรีบุญเรือง ซึ่งก็มีสภาพเช่นเดียวกัน ภายหลังได้รับการร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนของนายคมสัน แสยรัตน์ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานระดับสถานีตำรวจ และนายประเสริฐอินแก้ว รองประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานระดับสถานีตำรวจอำเภอศรีบุญเรือง ซึ่งความจำเป็นและเดือดร้อนของประชาชนที่สัญจรไปมาจนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็จะได้อันตรายสาหัสไปหลายราย ซึ่งก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันกับถนนสาย 2420 โดยนายไพโรจน์ ศรีกาญจนาก็ได้ประสานงานให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีกาญจนา โดยนายเลิศศักดิ์ศรีกาญจนาได้นำเครื่องจักรกลมาทำรีไซเคิลจุดที่เป็นอันตรายร่วม 200 เมตร เป็นการเบื้องต้นเพื่อรองบประมาณในการก่อสร้างตลอดเส้นทางในปลายปีนี้ ในขณะที่นายคมสัน แสยรัตน์และนายประเสริฐอินแก้วผู้ร้องเรียนผ่านสื่อก็ขอขอบคุณนายสะอาดประจันพลผู้อำนวยการแขวงทางหนองบัวลำภูและผู้เกี่ยวข้องที่เข้ามาแก้ไขอันเป็นความจำเป็นและเดือดร้อนของผู้ใช้รถใช้ถนนดังกล่าว
ไพโรจน์ศรีกาญจนานะครับวันนี้สวัสดีครับท่านครับของปตร อำเภอเรืองเราครับ วันนี้เกิดปัญหาใหญ่นะครับก็คือคนสัญจรไปมาใช้รถใช้ถนนมีปัญหาเรื่องเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ หลังจาก ที่มีอุบัติเหตุใหญ่ที่ซ้อนกันมานะครับภายในไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งก็มี2 ครั้งที่ รถถนนตรงนี้ก่อนหน้านั้นก็มีจะเห็นรอยพูดนะครับ
อุบัติเหตุสาหัส
ก็คือนี้จะเป็นรอยรถที่เขา
พูดไปเลยหนักมากอะไรพูดเลย ตามเป็นจริง ครับ
ไม่คุ้นเส้นทางก็จะมีรอยชนอยู่ หลังจากนั้นก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาเหินจากที่นี้ไปก็ไปโน่นเลย
ถึงกองดินนู่นเลย
ไปลงถึงกองดินนั่นเลยเพราะว่ามาแรงเพราะว่าเขาไม่ใช่คนพื้นที่ หรือว่าเป็นคนในพื้นที่อยู่ก็จริงแต่ว่าบางที
เผลอเลอได้
มากลางค่ำคืนมันมองไม่เห็นนะครับมันก็เกิดนะครับ เป็นอันตรายอย่างยิ่งครับท่านสจครับเราจะแก้ปัญหายังไงก็มีแต่
อนุเคราะห์
นะครับ
ไฟสัญญาณนะ
ใช่ครับ
เพื่อไม่ให้ประชาชนประสานงานกับกรมทางโดยด่วน
ครับ
จากที่เกิดอุบัติเหตุวันนั้นนะครับแล้วก็ส่งภาพคลิปเหตุการณ์ไปท่านก็รีบประสานงานโดยด่วน
ครับ ครับ
จนได้ กำหนดการซ่อมแซมแล้ววันที่
โอ้
23 นี้นะครับจะเป็นแบบ เต็มรูปแบบก็คือ นะครับ
ใส่ซีเมนต์
ครับใส่ซีเมนต์เข้าไปคือแข็งแรงนะฮะของเดิมนี่มันเป็น
ครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ
บดอัดแบบธรรมดาครับยังไม่มีการใช้
ครับ
มาตรฐานสูงแบบใช้ซีเมนต์นะครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะ
ครับ ครับ
คงทนถาวร
ครับ อันก็เป็นกันในเวลาใกล้เคียงกัน ท่านก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้ผม ก็ประสานผมตอนกลางคืน ผมก็เลยรีบมาตอนเช้าก็เลยมาดูกับท่านประธานแล้วก็ท่านรองประธานท่านประเสริฐ ท่านรุ่งท่านเสริฐนะฮะร้านประเสริฐ ยนต์นี่แหละครับประเสริฐยนต์กลการแล้วก็ท่านประธานคมสัน ก็มาเห็นแล้วผมก็เลย รีบเอา ป้ายสัญญาณจราจร ของส่วนตัว มาช่วยติดให้ไปก่อนเป็นขอโทษนะครับแทนกรมทางว่า มีการบรรทุกน้ำหนักเกิน ทำให้ถนนพังก่อนกำหนด ที่พวกเราพยายามป้องกันหรือว่าของบประมาณ สร้างตาชั่งถาวร เพื่อจะป้องกันไม่ให้รถที่บรรทุกน้ำหนักเกิน100 ตันขึ้นไปเนี่ยครับที่เขาวิ่งทุกวันเนี่ย ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้เป็น 50.5 ตันเนี่ย รถพ่วงเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาวิ่งเป็น100
จะมาแล้ว
ตัน เราก็พยายามผลักดันเพื่อจะทำตาชั่งถาวร เพื่อจะไม่ให้ถนนชำรุดเสียหายก่อนกำหนด
แต่สังเกต ใช่ครับ
เพราะว่ารถที่วิ่งทุกวันนี้ เป็นรถที่วิ่งมาจาก
เขาใส่เต็มกล่อง
โรงโม่ทางนากลางนะครับ
เนี่ยเห็นไหมฮะด้านหลังของผมนี่มาแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้เขาจะใส่เต็มกล่องมาเลยนะครับ
นะฮะ ท่านดูนะครับ ใส่มาเต็มกล่องเลยนะครับท่าน
ใส่เต็มกล่องนี้เป็นกระบะมืดเป็นกระบะทึบที่ไม่สามารถ
ถ้าท่านเห็นเนี่ย ถนนสร้างดีแค่ไหนก็พังครับ
ได้
มาแบบนี้เลย ดังนั้นแล้วเราก็ต้องช่วยกันนะครับ
นะครับ นะครับจะเป็น
วิงวอนไปถึงท่าน
ปิดทึบเลย
ผู้ว่า
ใช่ครับ
วิงวอนไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย วิงวอนไปถึงอธิบดีกรมทาง ช่วยผลักดันตาชั่งถาวรมาให้พวกเราชาวศรีบุญเรืองที่ใช้ถนน ที่ใช้งบประมาณแผ่นดินนี่ต้องมาซ่อมถนนจุดเดิมๆเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งดังนั้นผมในนามตัวแทนประชาชนและก็ประธานกกตลและก็ท่านประเสริฐท่านเสริฐนะครับเสริฐเนี่ยเพิ่งเป็นรองประธานกกตลศรีบุญเรืองเนี่ยฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับชาติระดับจังหวัดว่าช่วยผลักดันโครงการ ทำตาชั่งถาวรให้พวกเราโดยด่วนครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับผมก็เนื่องจากเส้นทาง 2420 นะครับเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจากนากลางเข้ามา อำเภอศรีบุญเรืองซึ่งมีรถบรรทุกหนัก วิ่งเป็นประจำนะครับถนนก็มีความเสียหาย ในการดำเนินการในจุดนี้นะครับเป็นจุดที่มีความเสียหายเร่งด่วน ซึ่งทางแขวงก็ได้ดำเนินการแก้ไข ให้ประชาชนและผู้สัญจรได้ใช้อย่างสะดวกและปลอดภัยแต่ก็มีอีกหลายจุดนะครับที่มีความจำเป็นเร่งด่วนแต่เราก็จะทางแขวงก็จะดำเนินการ ทำไปเรื่อยๆนะครับตามงบแล้วก็ ที่มีเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับตามสภาพแต่ก็จะทำให้จบให้เยอะที่สุดจากเรื่องสืบเนื่องจากรถบรรทุกหนักนะครับที่วิ่งเส้นนี้นะครับ ทางพื้นที่ประชาชนแล้วก็ผู้นำ องค์กรต่างๆนะครับก็ทำหนังสือเข้ามาทางที่แขวงแล้วก็ทำผ่านจังหวัดมานะครับทางแขวงได้ดำเนินการส่งเรื่อง เข้าไปในส่วนกลางเพื่อพิจารณาจัดสรรงบประมาณและดำเนินการออกแบบ ตอนนี้ติดในเรื่องของที่ซึ่งรอทางธนารักษ์นะครับ จะมอบให้ในการดำเนินการก่อสร้างช่าง ตาช่างถาวรนะครับ ตอนนี้ก็ต้องฝากทางจังหวัดกับธนารักษ์ช่วยดำเนินการ พอได้ที่แล้วเนี่ยทางแขวงก็จะดำเนินการประสานส่วนกลางเพื่อของงบประมาณมาจัดตั้ง ด่านชั่งน้ำหนักถาวรณจุดเส้นทาง 2420 นี้ครับเพื่อเป็นการ ควบคุม การ ควบคุมรถบรรทุกหนักที่วิ่งนะครับไม่ให้เกิน ครับผม ตอนนี้เนี่ยครับ ตอนนี้ทางแขวงทำเรื่องไปที่ทางกรมแล้ว มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ทางแขวงก็ต้องรอทางกรมพิจารณาลำดับความสำคัญเพราะว่าทั่วประเทศก็มีปัญหาอย่างนี้ ทั่วจังหวัดทั่วประเทศ นะครับในเรื่องของงบประมาณ2ก็คือปัจจัยเหนือคือที่ที่จะก่อสร้างเนี่ยตอนนี้ก็รอธนารักษ์ กับทางจังหวัด มอบให้แขวงเพื่อดำเนินก่อสร้างตอนนี้มันเป็นปัจจัยที่ทางแขวง ไม่สามารถควบคุมได้อันนี้ต้องรอแต่เรื่องงบอ่ะ ถ้าเกิดผลักดันน่าจะมีโอกาสสูงแต่ต้องได้ที่ก่อน ที่จากธนารักษ์มาก่อนถึงจะดำเนินการได้นะครับ ครับ ตามที่ได้มีข้อร้องเรียนนะครับจาก ประธานกกตร.ทางตำรวจแล้วก็ ประชาชนในพื้นที่นะครับในเส้นทางหลวงสาย 2133 นะครับ ตรงแยกจอมทอง ได้รับความเสียหาย เนื่องจากรถบรรทุกหนักวิ่งนะครับแล้วก็มีสภาพเสียหายไม่ปลอดภัยกับผู้ใช้ทาง ทางแขวงนะครับก็ไม่นิ่งนอนใจก็จะได้ เข้ามาซ่อมนะครับในวันพรุ่งนี้เวลา 10 โมงก็ในส่วนซ่อมเนี่ยในส่วนแรกเนี่ยเราจะซ่อมให้มันใช้ได้ในระดับหนึ่งในช่วงสั้นๆที่เสียหายเยอะก่อนนะครับ ส่วนประมาณสัก ตุลาพฤศจิกาเนี่ยทางแขวงก็จะได้รับงบมาซ่อม ใหญ่เลยถือทำตั้งแต่ต้นทางยาวไปถึงปลายทางประมาณสัก2 กิโลเพื่อให้ถนนมีสภาพดีเพราะฉะนั้นในการซ่อมในบำรุงในช่วงแรกก็อาจจะเป็นการซ่อมเพื่อให้ ลดความเสี่ยงทำให้ถนนวิ่งได้ในจุดที่เสียหายหนักๆก่อนนะครับ แต่ประมาณสักตุลาพฤศจิกาเนี่ยก็จะมีการซ่อมใหญ่เลยตั้งแต่กม.จุดเริ่มต้น ไปถึงกม.ที่2รวมระยะประมาณ2 กิโลนะครับให้ดีขึ้นเพื่อความปลอดภัยของ ผู้ใช้ทางครับผม ก็เป็นการซ่อมโดยใช้วิธีรีไซเคิลนะครับ ก็แก้ไขจุดที่มีความเสียหายในชั้นทางข้างล่างขุดรื้อแล้วก็ลง หินคุก บดอัด แล้วก็ปูผิว แล้วก็ตีเส้นให้เรียบร้อยนะครับในจุดที่มีความเสียหายก็ทางแขวงนะครับ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องที่ใช้ถนนหนทางนะครับในทุกเส้นทางไม่เฉพาะสาย 2133 ตรงจอมทองนะครับ สาย 2420 เส้นจาก ทางศรีบุญเรืองไปนากลางก็มีความเสียหายเหมือนกันทางแขวงเนี่ยก็พยายามที่จะซ่อมแซมให้มันอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแต่ด้วยงบประมาณที่ได้รับมีจำกัด ทางแขวงก็จะได้ลำดับความสำคัญว่าจุดไหนที่มีความเสี่ยงเราก็จะเข้าไปเร่งดำเนินการซ่อมแซมก่อนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางนะครับแล้วก็ประชาชนที่อยู่สองข้างทางซึ่งตอนนี้เราก็พอรับรู้ถึงปัญหาว่าบางทีมันก็มีอุบัติเหตุเนื่องจากการหลบ ถนนไม่ดีอันนี้เราก็ไม่นิ่งนอนใจทางแขวงก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับก็ประสานกับทางภาคส่วนในพื้นที่นะครับประธานกกตล.ท่านประเสริฐหรือแม้กระทั่งท่านสจ.ไพโรจน์นะครับก็ในพื้นที่หรือผู้เกี่ยวข้องทุกคน ให้ในการซ่อมให้พื้นที่เนี่ย มีอยู่ในสภาพที่ ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
จ้าเอื้อเลพ้นจ้ะแม่เอื้อเลพ้น จ้านอนอยู่บ้านหลังนี้แหละจ้ะอยากไล่แห้งรถบรรทุกมาแต่ละเที่ยนี่เสดิร์ดแล้วล่ะสันเสดิร์ดแล้วก็แก่แล้วเนาะค่ะกันนอนบ่ฮู้มีนอนบ่หลับได้บัดนี้นะคันได้เสดิร์ดขึ้นมาล่ะ ตึงตึงบัดใดนี่โอ้ยนอนบ่หลับเบิดมื้อกับเบิดคืนอยู่หั่นล่ะคันได้ตื่นแล้วจ้ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมตัวแทนของเทศบาลตำบลยางหล่อชาวตำบลยางหล่อและก็พี่น้องที่ ใช้ถนนเส้นนี้นะครับซึ่งเป็นถนนหลัก ในการขนส่ง เพื่อกิจทางการเศรษฐกิจก็ดีครับไม่ว่าจะเป็น รถหินก็ดี ซึ่งต้องขอบคุณทางแขวงทางหลวงนะครับที่อุตส่าห์นะครับมาช่วยดูแลซ่อมให้ซึ่งยังมีอีกหลายจุดครับที่ต้องการ บำรุงและก็ดูแลอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนจากสายยางหล่อไปหันนางามช่วงนี้จะเป็นถนนค่อนข้างที่จะเสียหายค่อนข้างชำรุดค่อนข้างเยอะนะครับหวังว่าทางกรมทางหลวงนะครับคงจะมาดูแลเราต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า อย่างที่ท่านพูดนะครับติดตามเรื่องของช่างนะครับก็มีท่านไพโรจน์ ศรีกาญจนานะครับที่เคยให้ เคยช่วยวิ่งนะครับช่วยปรึกษาให้คำปรึกษาเรื่องของการ ด่านชั่งน้ำหนักนะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนในการอนุมัตินะครับต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับและหวังเป็นอย่างนี้ว่าชาวยางหล่อคงจะได้รับความดูแลจากท่านเหมือนเช่นเคยคือเราอยากให้ทางทางหลวงเนี่ยดูแลนะครับช่วง ตำบลยางหล่อตำบลหันนางามซึ่งตรงนี้รู้สึกว่าทางมันจะเสียเยอะนะครับจากนี้ไปศรีบุญเรืองเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะตั้งงบอย่าช่วยในถนนเส้นนี้นะครับมากขึ้นครับเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนหลักของการเพื่อเศรษฐกิจก็ดีหินก็ดีนะครับค่อนข้างที่จะวิ่งเยอะนะครับวันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่ารถพ่วงนี่รถหินนี่นะครับเป็นร้อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากท่านเราไม่ได้ห้ามให้วิ่งนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆท่านก็น่าจะ ช่วยประสานทางลงโม่ทางผู้ประกอบการนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันมันจะดีกว่าที่มาห้ามแต่ถ้าไม่ไหวจริงก็คงจะอาศัย กรมทางหลวงครับเรื่องของด่านชั่งน้ำหนักต่อไปขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับท่านกกตลท่านประธานคมสันนะครับสายรัตน์ นะครับพร้อมทั้งขอบพระคุณอย่างสูงท่านสจ.ไพโรจน์ศรีกาญจนานะครับ ท่าน ลุงเพชรศรีกาญจนาที่มีส่วนในการผลักดันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการผลักดันร่วมสร้างถนนเส้นนี้ให้ดีขึ้นเพราะว่าอุบัติเหตุอย่างที่ผมเป็นคนในพื้นที่จะรู้ดีมีทั้งเช้าเที่ยงเย็นเลยนะครับเพราะว่าถนนเราเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ ส่วนมากจะเกิดจากคนนอกพื้นที่ที่เข้ามาเดินทางสัญจรเข้ามาแล้วก็เจอบ่อยนะครับน่าสงสารนะครับ คน นะครับชาวบ้านชาวเมืองที่อยู่บริเวณนี้หรือว่าบริเวณที่ทางที่สัญจรไปทางขอนแก่นนะตัวนี้สำคัญมากก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ร่วมมือร่วมใจกันผลักดันนะครับวันนี้
ลุงเพชรศรีกาญจนานะครับว่าที่ผู้สมัครสส พรรคไทยสร้างไทยนะครับวันนี้ผมมาในนามตัวแทนของท่านสจ.ไพโรจน์ศรีกาญจนานะครับซึ่งถนนเส้นนี้ได้รับการร้องเรียนมานะครับจากท่านประธานกตตรศรีบุญเรืองของเรานะครับท่านคมสันนะครับซึ่งถนนเส้นนี้ เป็นการสัญจรที่ยากลำบากของพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอศรีบุญเรืองนะครับซึ่งวันนี้ผมได้รับการประสานและมา เฝ้าดูแลนะครับว่าได้รับทราบว่าทางแขวงนะครับ ทางหลวงชนบทนะครับโดยท่านผอ.สะอาดนะครับ ท่านออกมาดูพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับและท่านก็บอกว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะนำเครื่องจักรเข้ามาซ่อมบำรุงนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องที่เดินทางสัญจรให้เกิดลดอุบัติเหตุ ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าซ่อมบำรุงแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านทางนี้ก็จะได้รับความปลอดภัยมากขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณไปทางท่านประธานนะครับท่านคมสันนะครับทางท่านประเสริฐด้วยนะครับแล้วก็ที่อย่างยิ่งต้องขอขอบคุณทาง ผอ.แขวง
สุพัชรการแก้วสิงห์ ภาพและข่าว เพนภาทับซ้ายขวา รายงาน